มีกูรูกูรู้ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าจะรวยหรือจนมันอยู่ที่กรอบความคิดของเราถ้าให้เงินสามหมื่นกับคนที่มีกรอบความคิดรวยเขาจะกลับมาพร้อมกับเงินสามแสนแต่ถ้าเราให้เงินสามหมื่นกับคนที่มีกรอบความคิดจนเขาอาจจะกลับมาพร้อมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่สักเครื่องแล้วเงินสามหมื่นนั้นก็หายไป มันอยู่ที่กรอบความคิดของเราทั้งนั้นงั้นข้าจะเอาเงินสามหมื่นนั้นไปลงทุนกับเหรียญคริปโตรับรองม่างอกเงยกว่าที่กูรู้กูรู้นั่นบอกอีกไอที่มีอยู่ก็ยังค้างตังค์อยู่บนดอยยังจะกล้าพูดอีกเหรอข้าจะเอาไปซื้อหวยถ้าถูกหกตัวต้องๆขึ้นมากับไรลอฟ้ากว่าเจ้าเยอะแค่สองตัวยังไม่เคยจะถูกยังกล้าพูดถึงหกตัวนะเอาไปลงทุนจะรุ่งหรือจะร่วงก็ไม่รู้สู้เอามาใช้เหหมดเติมความสดให้ชีวิตดีกว่าแต่ถ้าเจ้าเอาสามหมื่นนั้น มันง่อมาจากไหนข้าพันละนั่นเอาไปลงทุนดีกว่าใครว่าตอกซื้อหวยสิจะให้มาเท่าไหร่ไม่ว่าอย่าบอกเมียข่าก่อนแล้วกันก่อนอื่นแล้วเราจะเอาสามหมื Gmail> ่นมาจากไหนเหรออย่าเพิ่งเพ้อว่าจะเอาสามหมื่นไปทำอะไรตอนนี้แค่สามร้อยเรายังไม่มีกันเลยนะ